สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปกไปสู้ผู้สุคนเนาะมา มื้อนี้มาพอกับบ่าวไก่คือเก่าเนาะครับบ่าวไก่พามากินมื้อนี้บ่าวไก่พามากินตำสะใบายนางนะครับเด้อหลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปไป มื้อหนึงเนาะมื้อหนึงสองมื้อนี่แหละ อ่า บ่าวไก่บ่สบายเนาะครับเนาะเออก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปบ่าวไก่ไอหลาย แค่นี้แล้วบ่าวไก่ก็เลยมามาถ่ายคลิปตำสะใบายนางกับผักสลัดแก้ม แล้วก็ มีต้นหอมกินกับข้าวกับข้าวเหนียวอยู่พี่เนาะครับเนาะ ก่อนสิกินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งชาวไทยและชาวลาวเนาะครับเนาะชาวชาวลาวก็บ่าวไก่ขอฝาก กล่าวคำว่าสบายดีเนาะครับเนาะคนไทยก็สวัสดีเนาะครับเนาะ ทาง เอฟ ซี ทั้งต่างประเทศเนาะครับเนาะทั้งในและนอกเนาะ บ่ต้องบอกได้ห่างนะครับเนาะเนาะมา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  นี่จวดๆก็บ่าวไก่ได้ด้วยมา อืมห้องทองจักบาทเด้อ ตำข้าวเหนียวกินกับข้าวด้วยมันตำสะใบายนาง อืม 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 เทื่อแรกแล้วที่บ่าวไก่เฮ็ดกินตำสะใบายนาง อืม แซ่บแซ่บ อืม หลายเติบครับ อืม มาครับ ภาพบรรยากาศข้างหลัง เป็นสังกะสีคือเก่านะครับเนาะบ่าวไก่บ่มีหม่องถ่ายเด้อ มากมองว่าไก่ถ่ายนี่เป็นเพิ่มสังกะสีอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมันจะ หลังบ้านบ่าวไก่มีแต่แคมป์คนงานก่อสร้างนะครับเนาะ หามุมสวยๆก็บ่มีเด้พี่น้องเอ้ย ว่าอยากถ่ายมุมสวยๆอยู่มันก็บ่มี รับตาฟังเสียงหยำ เนาะกุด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  ผมเคยกินกับเขาแล้ว อืม อืม โอ้เผ็ดแล้วพี่น้อยโอ้ตอนใหญ่ทวะ ตอนไหนดีเหรอ โอ้ โอ้เผ็ดแล้วปะ อืม เป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเราตำไปตำสบายนั่งกิน ตั้งแต่อาจารย์เป็นเฮ็ดเนาะในสองยูทูบเลยมาไกลก็เลยอยากลองเบิ่ง โอ้ ตอนใหญ่ๆด้วยพี่น้องเอ้ยคุณนะ อืม ว้าตัวน้ำปลาแดกนัวๆเลย อืม อืมอืม สุดยอดขนาดพี่น้อง ตรวจแต่เช้าเลยมัน อืม เออเฮ้ย เอ้า อืม โอ้เผ็ดอะพี่น้องเอ้ย เผ็ดขนาดเลยมัน ตามใส่พริกแห้งครับ เติมพลังคือเก่าก่อนสู่เวียกสู่งานคือเก่าพี่น้องนะ อืม อืม อ่า หลุดตัวมือจวกหลุดพี่น้อง ต้องรับตาฟังเสียงยำควับควับควับพี่น้องเลยโอ้ คักขนาด ป้าตัวพี่น้องคำใหญ่เท่านั้น เอาเบิ้งลองเบิ้งม่วนจนเบิดเลย อืม เจอคำตาสวด คุยอิ่มพี่น้องเอ้ย อ่าเบิดคุยอิ่ม ลองคอจะบาด อ่า โอ้เผ็ด เอาอีกก็ เอาหน้ามันก็ตะแก้วพี่น้องเอ้ย โอ้ สำหรับคลิปนี้ตำสไบนางเนาะใส่ปลาแหลกนัวๆเผ็ดเผ็ดจวดจ้าดพี่น้องเอ้ยใจสิได้ลาพี่และน้องเพียงเท่านี้เนาะก่อนที่จากไปก็บ่ไก่ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับเนาะที่เข้ามาคอมคอมเมนต์บ่ไก่เนาะครับเนาะคอมเมนต์แล้วก็กดถูกใจบ่ไก่นะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่ไก่เด้อครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะเพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่ไก่เนาะครับเนาะอ่ะมักกะไลค์ถูกใจกะแชร์บ่ไก่เด้อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ